ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ปฏิรูปสูตรสูตรที่ว่าเรือเรื่อง หลุดพ้นจากความยินดียินร้าย ข้อความในพระสูตรนั้นมีว่า มารผู้มีบาปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาค ด้วยคาถาว่า ท่านพร่ำสอน ธรรมใดแก่ผู้อื่น ธรรมนั้นไม่สมควรแก่ท่านเลย เมื่อท่านกล่าวสอนธรรมนั้น อย่าได้ข้อง ในความยินดียินร้าย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีจิตเกื้อกูลอนุเคราะห์ ทรงพร่ำสอนธรรมใดแก่ผู้อื่น ตถาคตหลุดพ้นจากความยินดียินร้าย ในธรรมนั้นแล้ว ก็ความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสคาตวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด อาตมาภาพนำมา เจริญพรให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา และเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมสืบต่อไป คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนานั้น เมื่อเราฟังแล้วต้องนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผลกับตนเอง อาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร